มาแล้วนะคะสำหรับเลขเด็ดจากนายกเศรษฐา ตามติดกันอย่างต่อเนื่อง เพราะเลขจากนายกเข้ารางวัลบ่อยมาก เข้าตรงและเข้าต่อเนื่องหลายงวดติดต่อกัน ในงวดที่กำลังจะถึงนี้ 2 พฤษภาคม 2567 เป็นเลขทะเบียนรถของนายก ที่ใช้ในการเดินทางตรวจราชการ เพื่อพบปะและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ต ซึ่งต้องขอบอกว่าเลขทะเบียนรถของทางท่านนายกที่ใช้เดินทางสัญจรในแต่ละจังหวัด ได้ออกตรงๆ และออกต่อเนื่องบ่อยมาก เหมือนเป็นการใบ้หวยให้ชาวจังหวัดนั้นๆ ได้ซื้อเลขตาม ซึ่งในงวดนี้ พี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ต เตรียมเฮ เตรียมปลดหนี้ เตรียมตัวรวยรับวันแรงงานได้เลยนะคะ โดยเมื่อวันศุกร์ที่ 19 เมษายน นายกเศรษฐาทวีสินพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรี ได้ลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดภูเก็ต เพื่อเป็นการติดตามโครงการแก้ไขปัญหาการจราจร ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาที่สำคัญที่ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์การเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลก และส่งผลกระทบต่อภาคการลงทุนของนักธุรกิจชาวต่างชาติ จึงต้องเร่งดำเนินการโครงการต่างๆ เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาการจราจรในระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นโครงการก่อสร้างสะพานยกระดับ หมายเลข 4027 ทางเลี่ยงเมืองแยกสนามบินภูเก็ต ที่จะทำเป็นการยกระดับเชื่อมต่อสนามบิน โครงการก่อสร้างสะพานสารสินแห่งใหม่ เพื่อรองรับสนามบินอันดามัน หรือสนามบินภูเก็ต 2 และโครงการทางแยกต่างระดับ จุดตัดทางหลวงหมายเลข 402 กับทางหลวงหมายเลข 4027 บริเวณแยกท่าเรืออำเภอถาง ซึ่งเป็นเส้นทางหลักในการผ่านเข้าออกตัวเมืองจังหวัดภูเก็ต ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาการจราจรที่ต้องเร่งได้รับการแก้ไข ในการเดินทางครม.สัญจรในรอบนี้ทางท่านนายกเศรษฐาได้เดินทางมาถึงจังหวัดภูเก็ตด้วยเครื่องบินส่วนตัว หลังจากนั้นได้เดินทางต่อด้วยรถตู้โตโยต้าอัลพาร์ดสีดำ งานนี้เหล่าคอหวยและนักเสี่ยงโชคทั้งหลายต่างก็ไม่รอช้า ที่จะส่องเลขทะเบียนรถของทางท่านนายก ที่ใช้ในการลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ต เพื่อจะได้นำไปวิเคราะห์เลขเด็ด และลุ้นผลสลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ที่กำลังจะถึงนี้ เพราะเชื่อกันว่า เจ้ามือหวยเตรียมอั้นเลขกันอีกแน่นอน เพราะเลขจากนายกเข้ารางวัลบ่อยมาก และสำหรับเลขทะเบียนรถของทางท่านนายกเศรษฐา ที่ใช้ในการเดินทางตรวจราชการที่จังหวัดภูเก็ตในครั้งนี้ ทางท่านนายกได้เดินทางด้วยรถตู้โตโยต้าอัลพาร์ดสีดำ หมายเลขทะเบียน ขอไข่ งองู 4477 ภูเก็ต ซึ่งได้สร้างความฮือฮาให้กับบรรดาเซียนหวยเป็นอย่างมาก เพราะเลขทะเบียนรถของนายกในรอบนี้สวย มีลุ้นว่าจะออกเลขเบิ้ลแน่นอน สรุป เลขจากทางท่านนายกที่เหล่าคอหวยเก็งกันสำหรับในงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2517 ในส่วนของเลข 2 ตัว คือ 44 47 74 และ 77 สำหรับเลข 3 ตัวตรงๆที่น่าเล่น คือ 447 477 และ 474 สำหรับใครที่อยากเสี่ยงโชค อยากรวยในงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2517 อย่าลืมนำเลขเด็ดจากนายกเศรษฐาไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ และนอกจากเลขเด็ดจากทางท่านนายกเศรษฐาแล้ว เลขมหามงคลในเดือนพฤษภาคม ก็เป็นเลขที่น่าซื้อ น่าลุ้นเช่นเดียวกัน ต้องขอบอกเลยนะคะว่าเลขมหามงคลจากราชวงศ์ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ได้ออกตรงๆและออกต่อเนื่องหลายงวดติดต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นเลขวันพระราชสมภพ วันสวรรคต รหัสประจำพระองค์ หรือเลขรถพระที่นั่งที่ใช้เดินทางเสด็จทรงงานต่างๆ อย่างในงวดล่าสุดงวดเมื่อวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมา ผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 2 ตัวบนได้ออก 98 ตรงกับปีพ.ศ.เกิดของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งปีพ.ศ.เกิดของพระองค์ คือปีพ.ศ. 2498 เลขที่เราวิเคราะห์ไว้สำหรับเลข 2 ตัว คือ 98 และ 89 หลายคนได้ซื้อเลขตาม ถูกหวย รวยจากเลขของสมเด็จพระเทพกันเยอะมาก และสำหรับในเดือนพฤษภาคม เลขมงคลจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ ซึ่งพระองค์ทรงเป็นพระธิดาพระองค์เล็ก ในสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี โดยพระองค์ทรงประสูติในวันที่ 5 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2527 ปัจจุบันทรงมีพระชนมายุอยู่ที่ 39 ย่าง 40 พรรษา ซึ่งเราสามารถนำตัวเลขมหามงคลเหล่านี้มาลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ โดยเลข 2 ตัวที่เราแนะนำคือ 05 55 27 39 และ 40 ในส่วนของเลข 3 ตัวที่เราแนะนำคือ 505 527 039 และ 040 สามารถนำเลขมหามงคลเหล่านี้ไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขมงคล เลขรหัสประจำพระองค์ ซึ่งเป็นเลขรหัสประจำตัวของพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ ที่ยังไม่เคยออกมาก่อน เพราะในปีที่แล้วได้ออกเลขรหัสประจำตัวพระองค์ไปถึง 3 ชุด ในงวดนี้ จับตาเลของค์พา และเลของค์ทีไว้ให้ดีๆนะคะ สำหรับรหัสประจำตัวพระองค์ คือรหัสที่ใช้เรียกวิทยุสื่อสาร และออกหมายกำหนดการ โดยที่พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ จะได้รับรหัสประจำตัวพระองค์ไม่เหมือนกัน ซึ่งมาในรูปแบบของเลขชุด 3 ตัว โดยแต่ละพระองค์มีเลขประจำตัวดังนี้ รหัส 901 เป็นของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือในหลวงรัชกาลที่ 10 รหัส 902 เป็นของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ หรือพระบรมราชินี รหัส 903 เป็นของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี รหัส 904 เป็นของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร รหัส 905 เป็นของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รหัส 906 เป็นของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี รหัส 907 เป็นของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี รหัส 908 เป็นของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี รหัส 909 เป็นของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ รหัส 911 เป็นของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ รหัส 918 เป็นของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา และรหัส 919 เป็นของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ สำหรับรหัสประจำพระองค์ที่เคยออกมาแล้วในปี 2516 มีเลข 901 ของในหลวงรัชกาลที่ 10 เลข 905 ของสมเด็จพระเทพ เลข 906 ของฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ และเลข 907 ของพระองค์โสม โดยเลขมงคลเลขรหัสประจำพระองค์ ในงวดนี้เหล่าคอหวยต่างเล็งไปที่ เลข 918 ของเจ้าฟ้าสิริวัณวลี และเลข 919 ของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ เมื่อนำมาตีเป็นเลขเด็ดในงวดที่กำลังจะถึงนี้ เลขท้าย 2 ตัว คือ 19 98 89 99 18 และ 81 สำหรับเลขท้าย 3 ตัวตรงๆ คือ 918 และ 919 สามารถนำตัวเลขชุดนี้ไปลองเสี่ยงโชคกันดูได้เลยนะคะ แต่ขอเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้น ดวงชะตา โชคลาภ วาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อ ในส่วนของคนที่ไม่เคยถูกหวย ไม่ค่อยมีโชคมีลาภ ลองทำการสวดมนต์เพื่อเป็นการเพิ่มสิริมงคล เพิ่มโชคเพิ่มลาภให้กับตัวเอง ตามบทสวดต่อไปนี้ได้เลย คาถาถูกหวยหลวงปู่สวง คาถาขอนิมิต สวดก่อนนอน สวดก่อนวันหวยออก หรือใช้สวดก่อนซื้อหวยตามเวลาที่สะดวก ตั้งนะโมสามจบ สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมามะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัทธาเทวะ มนุสสานัง อุอะคะหะ นิมิตตัง ขอให้สวดภาวนา 108 จบได้ยิ่งดี ขอให้สมหวังทุกประการ รวยโชครวยลาภ ถูกหวยตลอดทุกคนนะคะ ขอเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชค ดวงชะตาโชคลาภวาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบทันที อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ